หนึ่งท่าน ดังนั้นเนี่ยต้องถามทุกรุ่นเลย เพราะว่าถ้าใครเป็นโรคประจำตัวแล้วต้องดูแลเป็นพิเศษให้บอกนะคะ ผ่าตัด นั่งนานๆไม่ได้หรือว่าผ่าตัดเข่าอะไรเงี้ยมีไหมคะ นั่งพื้นไม่ได้มีไหมคะ สองสามท่านเนาะโอเคค่ะ ช่วงไหนที่จะต้องนั่งพื้นสามารถเอาเก้าอี้มานั่งได้ด้านหลังต่อท้ายได้เนาะเพราะว่าบางกิจกรรมอาจจะมีรวมกลุ่มนั่งล้อมวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูตามความสะดวกของทุกท่านนะคะ อ่ะมียา4เม็ด เป็นยาทางใจมอบให้ค่ะ เมื่อกี้ถามยาทางกายไปแล้ว อันนี้จอยไม่ห่วงเพราะว่าเรามีห้องพยาบาลมีทั้งแผนปัจจุบันแผนไทย แล้วก็ที่นี่เรามีหมอผีดูแลกันอยู่ด้วย <laughs> เนาะก็ให้ยาหลายรูปแบบทั้งฝังเข็มจัดกระดูกกัวซานะคะ ก็ทดลองได้หมอจอยนี่ก็จ่ายยาไปเยอะแล้วหมอผีนะคะ เป็นหมอไม่มีทางเลือก ส่วนใหญ่ก็จะเจอกับคนไข้ไม่มีที่ไป ก็คือหมอเขาเลิกรักษาแล้วเขาจะส่งมาให้เรา เราก็เรียนแพทย์ทางเลือกมา เราก็จะดูแลกันได้เนาะอ่ะแต่ว่ายาทางใจเนี่ยโอ้โหเชื่อว่าจะดูแลทุกคนไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ยาทางใจมี4เม็ด จำไว้ก่อนนะ ต้องใช้วันนี้เลย เม็ดแรกชื่อว่ายาตัวเปิดใจค่ะ ใช้หรือยัง <laughs> ใจเปิดหรือยัง เปิดถ้าเปิดใจได้หูก็จะเปิดตาก็จะเปิดปากก็จะเปิดตอนนี้ปากปิดหมดเลย <laughs> ปากก็จะเปิดด้วยเพราะอะไรคะเราจะช่วยกันแลกเปลี่ยน เราจะช่วยกันเรียนรู้ร่วมกันนะคะ หูเราก็จะฟังด้วยกันค่ะ รับฟังสิ่งที่เราอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน หรือว่ารับฟังความรู้สึกของเพื่อน รับฟังสิ่งแปลกใหม่ ตาเนาะเปิดหูเปิดตาเปิดปาก แล้วใจก็จะเปิดด้วยนะคะ อยากชวนพวกเราเปิดใจก่อน เป็นยาตัวแรก ถ้าเราเปิดใจได้จอยเชื่อว่ามันจะมีพื้นที่มากพอที่เราจะได้แลกเปลี่ยนและแบ่งปันกัน ยาตัวที่2เนี่ยเขาชื่อว่า ให้โอกาสค่ะ อยากให้เราได้ให้โอกาสตัวเราเองด้วย พอจอยเชื่อว่าน่าจะมีบางเรื่องที่เราไม่ค่อยได้ทำในวิถีชีวิตเดิม อย่างเช่นล้างจานเนาะหรือว่ามาเรียนรู้การทำผลิตภัณฑ์ทำน้ำยาทำปุ๋ย ฝึกปลูกต้นไม้อย่างถูกต้องตามหลักกสิกรรม และก็แนวคิดที่นี่ก็ต้องผ่านการลงมือทำอยากให้เราให้โอกาสตัวเราเองได้ฝึกและทำอย่างเต็มที่นะคะ หรือแม้บางอย่างเป็นงานที่ง่ายอย่างเช่นขัดล้างห้องน้ำอย่างเงี้ยทำความสะอาดกวาดพื้นเช็ดโต๊ะ เพื่อให้เราได้อยู่บ้านหลังนี้ได้อย่างสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ทำกิจกรรมได้ดีขึ้น ก็เป็นงานเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ชวนพวกเราได้แลกเปลี่ยนและใช้ประสบการณ์ชีวิตร่วมกัน ยาตัวนี้ก็ขอเม็ดที่2นี้ขอให้เราได้ให้โอกาสกันและกันนะคะได้ฝึกทำด้วยตัวเราเองเนาะอย่าคิดเลยค่ะว่าเราจะฝึกทำแล้วเราจะไปกลับไปใช้คนที่บ้านกลับไปสอนเมียได้อะ สุดท้ายอะเมียเป็นไงคะ ทำเองสิ ใช้ให้เราทำใช่ไหมคะเอาไม่ใช่เราไปบอกให้เมียทำหรอกโอ้ยกลับไปบ้านเนี่ยมีหลายคนเมียโทรมาเลยนะบอกว่าทำอะไรกับผัวฉันทำไมเปลี่ยนแปลงอย่างนี้กลับไปบ้านซักผ้าให้เรียงรองเท้าเป็นระเบียบล้างจานเองโอ้เหมือนได้ผัวใหม่ว่างั้น รุ่นนี้ก็เดี๋ยวจะรอดูนะคะว่าจะมีใครแอบโทรมาหาหรือเปล่าแต่ว่าแค่2วันน่ะก็ไม่รู้จะเปลี่ยนจริงหรือเปล่า ยาเม็ดที่2ให้โอกาสให้โอกาสตัวเราเองแล้วอยากให้เราให้โอกาสเพื่อนด้วยนะคะพอจอยเชื่อว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้ มีเพื่อนๆหลายคนที่มีองค์ความรู้และประสบการณ์ ที่มีค่ามากที่จะพาให้เราได้กลับไปทำและเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆกับเราได้เนาะและให้โอกาสน้องๆทีมงานของเราวิทยากรที่จะตามมาบรรยายอีกหลายท่านด้วยนะคะที่จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราเนาะ ก็เป็นให้โอกาสซึ่งกันและกันค่ะยาเม็ดที่3เม็ดนี้ชื่อว่า ให้อภัยค่ะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดขาดตกบกพร่องนะคะก็ขอให้เราได้ให้อภัยแก่กันและกันหลายอย่างที่มาทำที่นี่แล้วเราไม่พอใจไม่สบายกายที่กินลำบากที่นอนก็ไม่สบาย เราตั้งใจที่จะให้ทุกท่านมาตั้งตนอยู่บนความลำบากเพราะเราเชื่อว่าเมื่อตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมจะเจริญเมื่อไหร่เราตั้งตนอยู่บนความสบายอกุศลธรรมมันจะเจริญยิ่งกว่าค่ะ วันนี้ก็เลยชวนพวกเราลองมาฝึกใช้ชีวิตแบบพอเพียงกินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตอย่าง ไม่ลำบากผู้คนแล้วก็ดูแลตัวเองได้ก็เป็น ยาเม็ดที่3นะคะหากว่ามันเกิดผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราให้อภัยแก่กันและกัน และอย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วยเพราะตัวเราเองมันก็ทำผิดพลาดได้นะคะพร้อมจะได้รับการให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อันที่4ค่ะ ยาเม็ดสุดท้ายเม็ดนี้ชื่อว่า ความรัก จอยเชื่อว่าความรักที่มันรักกันเสมือนพี่น้องเป็นญาติมันจะ